ร้านนี้คือร้าน PMK Racing คือร้านช่างปิ๊กมหาสารคาม ที่เป็นศูนย์กระจายสินค้าแห่งใหม่และก็ใหญ่มันมีเครื่องกลึงที่อะไรเยอะขนาดนี้เนี่ยเครื่องกลึงช่างปิ๊กต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะครบวงจรนะครับครบทุกอย่างนะต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นกระจุดกระจายสินค้าที่ครบทุกอย่างแล้วแต่คุณอยากจะใช้แบรนด์อะไรแม้กระทั่งโกโซ่ก็มี เป็นไงส่งของวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าวันละ500บ้านนะผมบอกไว้ก่อนนะช่างปิ๊กนี่ต้องบอกว่าผมกล้าพูดเลยนะถ้าเป็นจุดกระจายสินค้าที่ขายทุกแบรนด์เนี่ยช่างปิ๊กน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในเมืองไทยคือเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยแบบแอบถามเลยว่าขายได้แบบเดือนหนึ่งกี่ล้าน
ต้องตั้งแคมป์ว่าพื้นที่ขับรถแบนแบนไปทุกสนามแล้วพวกพี่ต้องคว้าแชมป์ ตั้งแต่ที่เห็นจะรู้พี่ยังไม่เห็นมีใครจ้าที่เรามาฉันทนเป็นหรือคนไหวทุกพี่แดกไปตอนนี้มันท้อง
โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยไทยทุกท่านวันนี้อยู่ผมแล้วสจนำมาเลยอินฟินิตี้แบงค์ครับผม
มึงเป็นอะไร
กังฟู ไหลผมหายแล้วนะผมมียาดีถ้าใครอยากได้ก็ลองทักดูแล้วกันยกได้หมดเลยเห็นไหมเอ็นไม่เหลือแล้วนะฉีกหมดแต่ว่าใช้ได้เพราะมียานวดโคตรดีเลยมันไม่ต้องนวดเยอะได้ทาแบบเบาๆนะวันนี้มาอยู่กับผมครับ18ไร่ใกล้เขาเหลียงซานเหมือนเดิมพื้นที่28เอเคอร์เป็นไงดูด้วยดูรถกูด้วยรวยไหมเทสลาของผมหลายๆคนถามเบรกอะไรเบรกเซรามิกนะไปซูมดูใกล้ๆเบรกเซรามิกเป็นเบรกแท็กนะ6 pot ใหญ่500,000
วันนี้มารีวิวรถเหรอคะ
โม้หรือเปล่าโช้คได้ใช้นะเป็นโช้ค KWV 3แสนกว่าล้อนี่รีวิวก่อน Made in Japan เป็นล้อโฮกเรซิ่งแท้เห็นไหมเขียนไหม เป็น VMF แท้ที่ผลิตมาให้กับเทสลาในประเทศไทยมีไม่กี่คันเกือบ 200,000 ยางเส้นละเกือบ 20,000 เพราะว่าเป็นยาง Michelin Pilot Sport 4S เป็นไงดูรวยไหมแบบนี้ดูรวยยัง
อืม
ผมไม่โม้นะเพราะอะไรรู้ปะเพราะเราใช้งานจริงแต่วันนี้ผมมาอยู่กับโรงงานนี้ครับนี่ เห็นเขามีแล้วก็อยากจะออกไปอยู่บ้านนาบ้างเพราะลมมันเย็นเย็นดูหัวกับพวกเฟืองเลยนะ ร้านอุปฟวยบวยฟวยอาจจะสวย อุปฟวยบวยฟวยอาจจะสวยหมวยฟวยอุปเป็นผู้ป่วยโบซัส โอเค พูดเล่นร้านนี้คือร้าน PMK Racing หรือ PMK Racing นั่นเองนะคือร้านใครรู้ไหมพูดแล้วเองจะรู้จักกันดีคือร้านช่างปิ๊กมหาสารคามที่เป็นศูนย์กระจายสินค้าสิ่งใหญ่แห่งใหม่และก็ใหญ่นะเดี๋ยวอันดับแรกพามาดูฝั่งนี้ก่อนอันนี้จะเป็นฝั่งโรงกลึงที่ทำงานกลึงก็จะมีขี้บุหรี่ใครดูดบุหรี่ ไม่ดีต่อสุขภาพครับนี่ ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องอาร์โมนี่นะครับเป็นเกี่ยวกับงานพวกงาน mass นะเขาจะไม่ค่อยเน้นงาน custom นะแต่เขาจะเน้นงาน mass พวกทำฝาสูบพวกอะไรเขาก็ทำขายนะครับก็เครื่องนี้ขัดคว้านนะอันนี้เครื่องคว้านเครื่องขัด milling นะเห็นไหมพวกนี้เนี่ย เขาก็จะทำเป็นงาน mass พวกนี้นะครับเอาไว้เจาะแบบว่าไอ้ตรงไหนมันติดอะไรเขาก็จะเจาะเพิ่มรูน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นงาน mass นะครับแล้วก็จะมีเครื่องกลึง2ตัวเป็นตรีมแดงเหมือนบ้านเราแล้วพาออกมาแล้วไม่ต้องดูเยอะพามาดูฝั่งนี้ ห้องต่อไป ห้องนู้นเข้าไปรถสไลด์เดี๋ยวค่อยไปดู ห้องต่อไปนี่ก็จะเป็นอ้าว มันมีเครื่องกลึงที่อะไรเยอะขนาดนี้เครื่องกลึงตู้ยิงทรายน้ำตู้ยิงทรายดิบเครื่องอัดนี่ไอตัวนี้เนี่ยนะ แถวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่า เครื่องลับมีดเหมือนเครื่องเจแคมเลยแต่ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นเครื่องลับมีด เปิดไม่ติดด้วยนะก็ไม่ได้มีอะไรห้องนี้มีประมาณนี้เครื่องอัดข้อวงข้อเวียงเนี่ยปะต่อ ที่ห้องนี้เอ้ยห้องนี้เป็นห้อง dyno คอยเอาไว้ปั่นเทปทดสอบรถที่เป็นรถทำ performance เห็นไหม dyno ก็จะฝังหลุมข้างล่างกรณีที่ระวังก็ต้องระวังเรื่องน้ำท่วมนะเพราะว่าไฟอาจจะช็อตได้มีจอมีพัดลมอะไรทั่วไปมีระบบดูดอากาศก็ที่เขาทำไว้ก็ช่างปิ๊กต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะครบวงจรนะครับออกมาเฮ้ยโหมองภาพยังไงหลักเดิมรถหลักเดิมคันนี้นะครับก็ได้เคยเห็นกันอยู่แล้วก็คันนี้วิ่งตอนซ้อมมีเวลาแต่ตอนแข่งเนี่ยชอบงอแงนะไม่รู้เป็นอะไรนะคันนี้ก็ SMK แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องซูเปอร์110นะข้างในเห็นซูเปอร์110ไหมพามาดูใครไม่เคยเห็นร้านช่างปิ๊กมหาสารคามนี่พามาดูห้องต่อไปเหยียบตะปูพูดเล่นห้องนี้ก็คือ น่าจะเป็น ห้องโชว์รถ กูคิดว่าน่าจะเป็นห้องจอดรถเอาไว้โชว์แบบสวยๆไม่มีอะไรเลยทำไว้ทำไมรู้ไหม ทำให้มันดูรวยแค่นั้นส่วนห้องถัดไปนี่ก็คือตรงนู้นจะเป็นห้องรับรองห้องประชุมเหมือนว่าเวลากูมาร้องคาราโอเกะเขาก็จะให้ไปห้องนั้น ปาร์ตี้สาวๆอะไรเงี้ยก็จะไปห้องนั้นนะครับแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นรถสไลด์ของท่านสุลต่าน มองนานๆตาจะบอดขาดเลี่ยมเหลือเกิน นี่คือน้ำยา SJ 11 12 ของเราที่ช่างปิ๊กได้ทำการเอามาสต็อกแล้วก็ปล่อย1,000 ชุดวันนี้มาครับดูอันนี้ก็ช่างธงย้ายมาอยู่นี่แล้วนะ ไม่กลับด้วย
บรรยากาศดีมากครับ
ตอนเย็น6 โมงนี่คือ
เหล้าขาวครับ
เดี๋ยวเขารู้หมดวันนี้ก็มากับช่างธงไก่คิมแล้วก็ไอ้ฮาร์ดบีทนะแล้วก็พามาดูวันนี้ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นช่างปิ๊กมหาสารคาม
สวัสดีครับผม
อันนี้ก็คือช่างปิ๊กตัวจริงเสียงจริงเขาก็ต้องบอกว่าเป็นพ่อค้า
ครับ ใช่เป็นพ่อค้าทุกวันนี้ใช้ พ่อค้าดีกว่า
ขายของอยู่ในทุกที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรืออะไรก็ตาม
ครับ
โอ้ช่วงนี้นี่ขายดีมากช่างปิ๊กนี่ต้องบอกว่าผมกล้าพูดเลยนะถ้าเป็นจุดกระจายสินค้าที่ขายทุกแบรนด์เนี่ยช่างปิ๊กน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในเมืองไทยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าใช่เพราะโรงงานเขานี่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็คือเดือนเดือนนึงเนี่ยแบบแอบถามเลยว่าขายได้แบบเดือนนึงกี่ล้าน
เกือบ10นะครับ
ที่บ้านเราก็เกือบ10 ล้านเลยเหรอพี่10 บาท พูดเล่นนะครับก็อันนี้ก็คือช่างปิ๊กตัวจริงเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์อีกทีตอนอยู่ข้างในดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอพาเดินทัวร์หน่อยครับฝั่งซ้ายนี้นะครับถ้าใครอยากได้ของนะอันนี้จะเป็นแบรนด์168
ครับ ครับผม
Shop หรือแบรนด์พี่กรกฎชุมแสงคือพี่กรนั่นเองนะเห็นไหม แบรนด์168 Shop เขาก็มีปล่อยในแอป TT แล้วก็เดินมาอีกจะเจอเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์NK Racing อาจารย์นิมิตนี่ครับ ก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องนะก็คือเป็นจุดกระจายสินค้าที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีพวกทอคอกองอย่างนี้ นี่มีขายเลย NK Racing อุ้ยสุดยอดมากเลยนะครับ ของครบถัดจาก NK Racing มาก็ยังเป็น NK Racing อยู่ camshaft มีหมดก็ใน TT เหมือนกัน หรือว่าจะทักหาเขาทางไหนก็แล้วแต่ขยับมานะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งเดชยุทธยา โอ้โห กูต้องบอกเลยว่าเป็นที่เดียวที่เป็นจุดกระจายสินค้าของช่างระดับหัวประเทศนะ ผมบอกเลย cam เนี่ยก็คือเป็น cam ซิ่งนะครับ ของเดชยุทธยา โอเคถ้าเถิบมาอีกตอนนี้จะเป็นแบรนด์ของเขาเองแล้ว ก็คือเป็นแบรนด์ PMK Racing นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ของช่างปิ๊กนั่นเอง แล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันคงน้ำมันเครื่อง แผ่นคลัตช์เนี่ยนี่แผ่นคลัตช์พวกอะไรพวกนี้คือมีหมดจานกด 110 ข้อเหวี่ยงชุดไฟซิ่ง หรือว่าจะเป็นปั๊มอันนี้นี่ไอของพังบ่อยสำหรับคนที่ใช้น้ำมัน E85 ที่ยังไม่รู้นะ ปั๊มติ๊กคุณจะพังบ่อยมากเพราะมันเกิดสนิม เวลาใช้นะ ผมบอกเลยว่าน้ำมันเนี่ยบางคนจะบอกว่าให้เติมให้เต็มไว้ บางคนจะบอกว่าปล่อยน้ำมันให้ขาดไว้ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำว่าให้น้ำมันมันท่วมไว้ดีกว่า ไม่ต้องไปถ่ายออกนะครับ ถ้าถ่ายออกแล้วพอมันเกิดอากาศความชื้น มันจะเป็นสนิมแล้วมันจะพัง ให้เติมน้ำมันให้ท่วมปั๊มไว้ แล้วก็ถ้ารถไม่ได้ขี่2-3 วันมาบิดกุญแจเปิดทีนึงปิดทีนึงให้มัน run-in ลูกสูบของมันนะครับ ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าถนอมของแล้วกันนะฮะโอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบรนด์ช่างปิ๊กหมดเลยนะครับ ยันสายนี่เห็นปะพวกสายซิ่งพวกสายอะไรเงี้ยก็คือมีหมดนะก็ลองติดต่อแกดู ส่วนฝั่งซ้ายมาจะเป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับ นี่คอลงคอลีดฉีดมีหมด โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ ครบทุกอย่างนะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นกระจุดกระจายสินค้าที่ครบทุกอย่าง ถ้าใครอยากได้ของก็ติดต่อก็ได้รีวิวฟรีไม่มีค่ารีวิว นี่พามาดู นี่ฝั่งนี้มาแล้ววัยรุ่นป้ายเหลืองนี่เป็นไงครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นสปริงวาล์วของ H2 นะครับเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องคิด เพราะว่าผมคิดให้แล้ว ฝากความรู้ไปตกไกลๆ ฝั่ง H2 สุพรรณบุรีก็น่าจะเป็นฝั่งนี้ยาวทั้งหมดเลย ก็มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสปริงวาล์วรีเทนเนอร์ผ้าคลัตช์หรือว่าเป็นพวกปั๊มติ๊กเหมือนกัน แล้วแต่คุณอยากจะใช้แบรนด์อะไรแม้กระทั่งโคโซ่ก็มี เป็นไง สุดยอดไหมครบทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ camshaft มีทุกรุ่นดูดิเรียงราวอะไรอย่างนี้เลย ก็จะมีตั้งแต่เวท 110i 125 ลูก 57 59 60 66 4 วาล์ว2วาล์ว8วาล์วเฮียมีครบ ฝั่งนี้ซ้ายมาเลยขาดไม่ได้เพื่อนรักของเราเต้าหู้8ริ้ว camshaft ถ้าบอกว่า 110i ถ้าให้แรงต้องเต้าหู้8ริ้วเลย อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ 110i นะ เต้าหู้8ริ้วนี่คือตำนานเลยนะนี่ เหมือนกันทุกแบรนด์เหมือนกันทุกแบรนด์เอาแบรนด์ SJ ไหมล่ะเดี๋ยวทำให้วันไมคอน SJ 12อ่ะอยากได้ไหมเดี๋ยวทำให้ ก็ของเหมือนกันแหละ แต่ว่าหน้าตาแบรนด์คนละแบรนด์เฉยๆฟังนี่ขยับมาจากเพื่อนรักของเราก็จะเป็น SMK มกรุงเทพสิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือ camshaft ของแต่ละแบรนด์ มุมจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้ SMK มกรุงเทพเลยก็คือถ้าเราพูดตรงๆเลยคือ 125 N3 เนี่ย N3 เนี่ยน่าจะเป็นลูกไม่รู้เหมือนกัน ก็กูก็ไม่รู้อะลูกเหี้ยเลย ลูกอะไรวะ ไม่รู้มีปลาวงปลาวานกับอะไรพวกนี้แหละนะ SMK เนี่ยหลายๆคนจะชื่ออะไรนะครับเขาคือช่างเชะมอกรุงเทพนะ ช่างเซมอกรุงเทพนะครับก็ฝากไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจด้วยถัดจากพี่ฮัวมาแต่ช่างเซนี่รู้สึกว่าจะขายแต่ camshaft เลยนะเน้นแต่เรื่องความแรงพามาดูฝั่งนี้ พลาดไม่ได้เป็นไปที่ SKS Racing หรือแบรนด์ช่างตั้มบางพีนั่นเองนี่เป็นไง SKS Racing ก็จะมีคอยไฟแต่งนะฮะขาดไม่ได้คือเรื่องของ camshaft 110 เพราะว่า SKS เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกเลยว่าแรงนะแต่เต้าหู้แปดริ้วนะผมบอกเลยว่าแรงมากเลยฝั่งนี้ก็จะมี H2 สุพรรณบุรีอะไรทั่วไปเฮ้ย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 อันนี้คืออะไรเนี่ยขออนุญาตแกะเลยละกันได้ข่าวว่าเป็นของใหม่โอ้โหไดสตาร์ทที่นี่มีของเลยไม่ต้องรอนะครับสำหรับวัยรุ่นป้ายเหลืองพร้อมกับตัวนี้ที่ใส่แล้วไม่ค้างแล้วก็ถัดมาเป็นแบรนด์ SKS เหมือนเดิมนะครับโอ้ยาวไปพูดแล้วมันจะยาวว่ะไปกูพาเดินรัวๆกันดีกว่าแม่งเยอะเหลือเกินอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเสื้อลูก PMK บังลมลูก54 56 57 58 59มีครบ ถ้าอยากซื้อบอกที่นี่มีเลยแม้กระทั่งข้อเหวี่ยงตรงรุ่นอย่างนี้เปิดให้ดูก้านฟอสมีของเลยไม่ต้องรอเห็นไหมพร้อมจำหน่ายและจำหน่ายและจำหน่ายบอกเลยครบทุกอย่างลองไปเลือกสรรหาดูนะฮะหลายๆคนก็ คงจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ปิ๊กเขาขายอะไรบ้างนะครับก็พวกประกงประเก็นอย่างนี้ครับมีครบเลยนะครับประเก็นฝาประเก็นตีนเสื้อนี่แล้วก็แบรนด์ลูกสูบก็ค่อนข้างมีหลายแบรนด์แกก็จะมีหมดเลยเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ย ซูมดูอ่ะพาเดินดูซูมดู เยอะมากเลย แต่ที่เราจะใช้อยู่ประจำน่าจะเป็นแบรนด์นี้นะแบรนด์ลูกเฮียไลท์ LK หลายๆคนเรียกร้องกันมาว่าอยากให้สจทำแบรนด์ตัวเองเดี๋ยวจัดให้รอก่อนเดี๋ยวจัดให้หมดทุกอย่างเดี๋ยวมีเดี๋ยวช่างปิ๊กมีอย่างนี้เดี๋ยวกูมีเหมือนกันแต่เป็นแบรนด์กูเองผลิตเองสุดยอดไหมโม้ไว้ก่อนนี่ ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือนี่ กองเยอะขนาดนี้สต็อกเยอะขนาดนี้มันคือน้ำยา SJ 10 12 ของเราหรือว่าน้ำยา SJ Cleaning ที่ดีที่สุดในโลกใบนี้สามารถล้างมือได้ล้างของได้ล้างเหล็กล้างเนียมล้างทุกอย่างได้พวกเกียร์ที่เป็นคราบตะเกียกตะกังแช่ไว้1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงไปถูถูเอาแปรงถูออกแจ๊ะนะผมบอกเลยว่าของดีจริงๆน้ำยา SJ ก็เป็นน้ำยาสีแดงๆเนาะที่เราใช้ไม่ได้มีอะไรมากครับก็เบาะเบอะก็มีครบจะพามาดูอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปคุยกับช่างปิ๊กแต่บรรดาที่นี่ถ้าเรารู้อยู่แล้วนี่อันนี้คือของ packaging นะส่งของวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าวันละ500บ้านนะผมบอกไว้ก่อนนะของแท้ นี่มันคือ รถของวัยรุ่นทางตรงนี่หว่าเห็นคันนั้นไหม นู่น วัยรุ่นโครงไก่มีครบเพราะว่าที่นี่ต้อง test ทำการทดสอบเกี่ยวกับพวกรถแข่งรถเข่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะมีขายเสื้อผ้าด้วย ฮะ ช่างปิ๊กมึงก็เอาทุกอย่างเกินขายเสื้อผ้าด้วยไลฟ์สดขายของก็ประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับเขาดีกว่าไปฝากติดตามแกด้วยนะช่างปิ๊กมหาสารคามเพราะว่าแกเป็น brand ambassador ของเราอยู่แกขายของเราอยู่ จริง ถ้าไม่ใช่น้ำยาเอเจนี่ไม่น่าจะได้มานะวันนี้ก็ขอบคุณช่างปิ๊กมากนะครับที่ให้มาเยี่ยมให้มารีวิวก็ถึงขั้นที่แบบว่าเจ้าของนี่ไม่ต้องพูดเลย
ครับผม ครับ
พูดให้เองหมดเพราะว่ารู้อยู่แล้วเพราะไม่อยากให้เจ้าของพูดเพราะเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวเจ็บคอ
เจ็บคอ ก็เลยมาจัดการให้แล้วใครที่สนใจติดต่อช่างปิ๊กมีทางไหนบ้างครับ
ก็หลักๆน้ำยาเอเจก็จะขายอยู่ทาง TikTok เป็นหลักเลย
TikTok แล้วแบรนด์อื่นๆแล้วแบรนด์อื่นๆที่ผมไปรีวิวเมื่อกี้
ก็ มี Shopee
Shopee
แล้วก็ TikTok ครับหลักๆเลยตอนนี้
TikTok Lazada ไม่เอา
Lazada อย่างครับ
เรื่องมันเยอะนะได้ข่าวว่าเรื่องมันเยอะก็มี
ใช่
Shopee กับ TikTok แล้วก็ Facebook นะครับก็ฝากติดตามช่างปิ๊กมหาสารคามด้วยโรงงานนี่บอกเลยว่ามูลค่าไม่ต่ำกว่า
Facebook บาท
20 ล้าน <laughs> ขอบคุณช่างปิ๊กมากๆครับวันนี้ครับอย่าลืมติดตามช่างปิ๊กใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอยากให้ไปโรงงานไหนผมจะไปรีวิวให้ถ้าอยากให้ผมมีโรงงานแบบนี้คอมเมนต์กันเยอะๆนะหาตังค์แป๊บนึงอยากออกไปอยู่บ้านนามกันเพราะอากาศดีนะช่างปิ๊กเนาะ
ครับผม ครับ
ก็ถ้าอยู่ก็น่าจะมายัดกันอยู่แถวนี้ผมน่าจะมาอยู่แถวบอระบือนะก็รู้จักบอระบือเปล่า มาวัยรุ่นชอบเลยเดี๋ยวถ้าอยู่บอระบือ
ถ้ามาอยู่บอระบือเนี่ยน้ำไม่ต้องนะ
น้ำไม่ต้องสารคามน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียเยี่ยธงชอบไปเจอกันละ
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่เรามาหลอกเอาใช้คนเป็นหรือคนบ้าไอ้คนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาบ้าพี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการพี่รู้พี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีดวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบอกจีแต่ไอ้คนที่ท้าพี่รอเสร็จแล้วต้องตายอีกอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมาบอกพี่ว่าพี่แม่งไม่ใช่ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมาบอกพี่